สวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวเองก็กชื่อเต็มรักยวงลยาไยนะคะออกจากงานประจําเพื่อจะผ่านตัวเองมาทําเกษตรแต่เราก็เป็นเกษตรมือใหม่ไม่เคยทําเกษตรแล้วแปลงที่ลงก็ไม่ใช่แปลงที่ทํานาข้าวแต่เราก็แปลงที่ลงไม่ใช่แปลงทํานาข้าวใช่ค่ะเป็นแปลงที่ทําญ้าในเปียครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงพอเห็นซองขนาดนี้มันมันเล็กมากอะเงินหกร้อยบาทอะใส่กระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยมันจะได้เรื่องหรอ หนาตั้งสิบสี่ไร่กี่ไร่นะสิบสี่ไร่ครั้งแรกในชีวิตที่ปลูกข้าวเลยครั้งแรกเลยไม่เคยทําต้องศึกษาใหม่ทั้งหมดสิบสี่ไร่ที่ทําเนี้ยนะคะก็คือเริ่มเริ่มจากใช้โฟทีแช่เมล็ดพันธุ์เลยคุมเลนไม่ได้คุมนะคะคุมเลนไม่ได้ใช้ไม่ได้ผ่านเลยโอเคครับไม่ได้ใช้อะไรเลยก็คือผ่านเลยโอเคผ่านเลยนะคะแล้วก็มาคุมค่าคุมค่านี้ก็คือบวกบวกตัวโฟทีเข้าไปคุมค่านี้ก็ใส่โฟทีไปเลยใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าวิธีผสมน้ํานี่แบบ20ลิตรหรือ200ลิตร200ลิตรใช้ทั้งหมด3ามถัง200ลิตร3ถัง200ลิตรนี่ใช้ฟอเฟีหนึ่งซองช่วงฉีดบํารุงเนี่ยครั้งแรกตอนข้าวกี่วันเข้าว30วันนอกจากฟอีแล้วผสมตัวอื่นด้วยไ่าไม่ผสมเลยแล้วทางดินได้วัน๋ยอะยรึเปล่าทางดินนะคะก็คือช่วงข้าอายุได้สองเดือน60วันพ่อก็จะเนาะเขาก็มาด้วยความเป็นห่วงอะนะเขาก็มาแอบใส่ให้ห้าลูก แล้วก็ไปฉีดครั้งที่สองตอนข้าวอายุเท่าไหร่ตอนครั้งครั้งแรกมันจะเป็น30วันแล้วก็มาสามสิบห้าสิบห้าวันไม่ใช่ค่ะมาตอนสี่สิบห้าอ๋อหาประมาณสิบห้าวันสี่สิบห้านี่ครั้งที่สองใช่ค่ะตัวอื่นผสมไหมครับตัวอื่นไม่มีละค่ะไม่ไม่ผสมละใช้โฟเทียนยาลาไม่ยาแมลงไม่ใส่ฮอร์โมนไม่ใสแบบสิ่งที่แปลกเลยที่ที่มันแปลกขึ้นมาจากนาคนอื่นเลยคือฟังตรงข้ามเนี่ยเขาจะโดนเพี้ยกระโดดลง เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพชรจะคาดนาข้าวใช่แต่มันมีแบบร่องน้ํากั้นอยู่เนาะแต่ของเราอ่ะไม่โดนเป็นแปลงเดียวที่ร่องน้ํากว้างไหมฮะร่องน้ําประมาณหนึ่งเมตรครึ่งแค่ลำรางน้าธรรมดาเหมือนคองสาธารณะเล็กๆเราใช้โฟทีบวกกับไบโอโกรอบสามนะไบโอโกคือตัวนี้ครั้งที่สามฉีดไปแล้วสามครั้งก็ยังกังวลอยู่ก็ยังกังวลอยู่จนกระทั่งข้าวออกลวงเนาะข้าวออกลวงแล้วข้าวตั้งข้าวมันออกลวงเนี่ยคือมันออกเร็วเกินกําหนดชาวบ้านเขาอีก ครั้งที่สี่ได้ฉีดไหมครับฉีดค่ะฉีดก็คือแบบฉีดแบบกลัวที่ฉีดฉดคือกลัวเหมือนแบบเราไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้อะไรเลยกลัวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่เขาว่ามันกันได้ฉีดลงไปก่อนไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อราเลยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยไม่ใช้ยูเรีย้วครับไม่ใช้ยูเรียก็ไม่ใช้ด้วยทาพิสูจน์เลยปุ๋ยรับรวง ไม่ใช่ค่ะก็มีที่ที่พ,พ่อไปว่านให้ห้าลูกแค่นั้นมีแค่รอบเดียวไม่รู้ว่ายูเลียไม่รู้ว่าปุ๋ยอะไรเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้บอกอาจจะทั้งยูเลียหรือปุ๋ยรับรวงกลนไปเราก็เนาะตอนอนะตอนข้าวอยู่หกสิบวันที่ไปวานให้อ่ะเราก็มาฉีดทีหนึ่งครั้งสุดท้ายตอนไหนครับครั้งสุดท้ายหลวงกลมเก็บเกี่ยวเป็นงไงบ้างครับ เก็บเกี่ยวเนาะมันเป็นอะไรที่ที่ลุ้นกันสุดๆชาวบ <laughs> ้านไปดูเต็มเลยนะคะเก็บเกี่ยวก็สิบสี่ไร่ได้ไป14สิบสี่เกวียนสามสิบถังกับการทํานารอบแรกในชีวิตของเรารอบแรกแต่เพื่อนบ้านนะเขาบอกว่าเราฟุกเพ <pe w> ื่อนบ้านบอกว่าเราฟุก <spe ak> อีกใช่ร้านเคมีร้านเคมีร้านเคมีบอก,บอกว่ายังไงก็ไม่รอดแต่เขาบอกว่าฟุกแต่พอรอดมาปุ๊บฟุกฟุกโอ้เหตุผลดีมากเลยนะครับ อยากได้ํำให้เกษตรกรพี่น้องทุกคนนะฮะได้ลองใช้โฟีแล้วก็ไบโอโฟทีทั้ง40สูตรดูว่าค่าของคุณจะล้นนาแน่นนอนการใช้ปุ๋ยใช้ยาลดลงแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ